อ่าสวัสดีครับเด็กๆพบกับครูต้อมอีกแล้วนะครับวันนี้ก็เป็นการพบกันระหว่างครูต้อมกับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะครับซึ่งวันนี้เราก็มีสองเรื่องสำคัญเลยก็คือหนึ่งนะครับเราจะเข้าสู่หน่วยการเรียนรู้ใหม่แล้วก็สองก็คือเรื่องของการสอบกลางภาคนั่นเองนะครับในวิชาทัศนศิลป์นะครับก็จะเป็นการสอบนอกตารางนะครับเพราะว่าวิชาของเรานั้นเน้นในเรื่องของการปฏิบัติเนาะนะครับมันจึงต้องใช้เวลาในการทำงานทำข้อสอบจะนานกว่าวิชาอื่นเพื่อให้ได้ผลงานที่ดูดีที่สุด <laughs> ใช่ไหม <laughs> นะครับเพราะงั้นเราจึงต้องมีการสอบปฏิบัติกันนอกตารางนะครับซึ่งวันนี้ก็จะตรงกับวันจันทร์ที่สิบนะครับนักเรียนก็มาโรงเรียนตามปกตินะครับทีนี้งานก็จะแบ่งออกเป็นสองส่วนเนาะเด็กที่นักเรียนที่มาออนไซต์เราก็ต้องมีการเตรียมอุปกรณ์มาด้วยซึ่งคุณครูก็ลงไปในเรื่องของอุปกรณ์ลงไปในไลน์กลุ่มให้แล้วเนาะก็อย่าลืมไปดูกันนะครับทั้งสองห้องเลยทั้งป หกทับหนึ่งและหกทับสองนะครับส่วนนักเรียนที่เรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านนะครับหรือนักเรียนที่ลาในช่วงของวันจันทร์พอดีอย่างเงี้ยก็สามารถติดตามชมคลิปย้อนหลังแล้วก็ลงมือทำได้เลยนะครับเพราะว่างานนี้งานสอบชิ้นนี้คุณครูให้เวลาทำหนึ่งสัปดาห์เต็มๆเลยนะครับอ่าหนึ่งสัปดาห์เจ็ดวันก็คือสามารถส่งได้อีกทีนู่นแหละถึงวันจันทร์หน้าเลยทีเดียวนะครับก็อย่าลืมทำแล้วก็ไปดูนะครับอ่ะทีนี้เราจะมาเริ่มเรียนกันก่อนเพื่อเป็นการที่ไม่เสียเวลาเนาะนะครับในหน่วยที่ห้านี้นะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับในส่วนของหน่วยการเรียนรู้ที่ห้านะครับจะเป็นเรื่องของภาพนี้มีความหมายอ่าถ้ามันจะดูคุ้นๆกับตอนป ห้า เราเรียนมาแล้วเรื่องของภาพนี้สื่อความหมายนะครับมันสื่อความหมายอย่างไรแล้วในของป หก จะเป็นอย่างไรเรื่องของภาพนี้มีความหมายนะครับอ่ะเรามาดูเรื่องของรายละเอียดหน่อยอ่าในเรื่องนี้นะครับเราจะเน้นในเรื่องของความหมายของภาพเนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเขียนแผนภาพแผนผังภาพประกอบต่างๆแล้วก็ภาพที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการถ่ายทอดความคิดเรื่องราวเกี่ยวกับเหตุการณ์ต่างๆเป็นต้นนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับและมีอะไรบ้างทีนี้มาดูสี่ส่วนประกอบไปด้วยสี่ส่วนด้วยกันก็คือเรื่องของการฝึกซ้อมการวาดสิ่งต่างๆอันนี้คือเราฝึกมานานแล้วเนาะตั้งแต่ป หนึ่งแล้ว <laughs> ป หนึ่งนี่วาดคนมาเรื่อยๆวาดสิ่งของวาดนู่นนี่นั่นมาเรื่อยๆจนถึงป ป หกแล้วเนาะก็คงเอ่อก็คงมีการฝึกฝนและวาดดีขึ้นพัฒนาขึ้นนะ <laughs> คุณครูหวังว่าอย่างนั้นนะครับอ่ะอ่าต่อไปคือเรื่องของแผนภาพนะครับอันนี้ไม่รู้เคยได้ยินหรือเปล่านะแผนภาพอ่าต่อมาเป็นเรื่องของภาพประกอบไม่ใช่ภาพประกอบนะภาพประกอบแล้วก็สุดท้ายคือเรื่องของแผนผังอ่าทีนี้เราจะมาเริ่มกันก่อนเลยนะครับในส่วนของ ครูจะเริ่มจากเรื่องของการเขียนแผนภาพก่อนเนาะ แผนภาพนี้นะครับ แผนภาพนี้มันมีความหมายว่าภาพที่ช่วยอธิบายเรื่องหรือแสดงถึงส่วนสำคัญของสิ่งที่เราต้องการอธิบาย แล้วก็แผนภาพเนี่ยสามารถสื่อความหมายได้เข้าใจโดยไม่ต้องใช้ตัวอักษรประกอบแผนภาพ อันนี้คือตัวอย่างนักเรียนเห็นตัวอย่างไหม ตัวอย่างภาพคิดว่าภาพนี้เป็นเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรมั่ง นักเรียนเห็นอะไรมั่งเนี่ย กระต่ายกับเต่านั่นเอง น่าจะเป็นเรื่องของอะไร <laughs> กระต่ายกับเต่า อ่า นักเรียนก็พอรู้เนาะ เรื่องสั้นๆ กระต่ายผู้มีความเร็วที่สุดในป่าเที่ยวไปท้าใครแข่งไปทั่ว สุดท้ายมาแข่ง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 ชนะมา สุดท้ายมาเจอเต่าก็มาแข่งกันอะไรประมาณนี้ สุดท้ายด้วยความที่เขาคิดว่าเขาเร็วที่สุดเขาก็ไปแอบงีบแอบหลับอะไรประมาณนี้ใช่ไหม แต่เต่าเนี่ยมีความพยายามมากไม่หยุดในเรื่องของการเดินของเขาเลย เขาก็เดินของเขาไปเรื่อยๆจนสุดท้ายกระต่ายหลับเพลิน เป็นเต่าเข้าเส้นชัยไปเรียบร้อยเลย อันนี้เป็นเรื่องคร่าวๆใช่ไหม ทีนี้ที่บอกเมื่อกี้แผนภาพเป็นภาพที่ช่วยอธิบายเรื่องหรือแสดงถึงส่วนสำคัญของของเรื่องนั้นๆ อธิบายของสิ่งสิ่งนั้นๆน่ะ อย่างเช่นเรื่องกระต่ายกับเต่ามันจะมีคีย์สำคัญอยู่ไม่กี่คีย์หรอกนะครับ อย่างถ้าภาพแรก ภาพแรกเป็นเรื่องของอ่ะไปท้ากัน ความเป็นมาอย่างไรอยู่ดีมาแข่งกันอะไรประมาณนี้ใช่ไหม เป็นเรื่องของสองสัตว์สองตัว นี่เราก็ต้องมีพระเอก เราต้องมีตัวเอกสอง สอง สองตัวเนาะในเรื่องนี้ เราก็ต้องใส่ภาพนี้มา ต่อมาเขาไปทำอะไรกัน อ่า เขาไปทำ เขาไปวิ่งแข่งกัน แล้วก็กระต่ายไปนอน อันนี้คือจุดสำคัญ จุดเปลี่ยนแปลงที่ทำให้เต่าเนี่ยมาชนะได้ สุดท้ายภาพนี้ก็จบที่เต่าถึงเส้นชัยก่อนนั่นเอง ถ้าเราเรียงง่ายๆคือใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรอะไรประมาณนี้ใช่ไหม ใครนี่สองคนนี้เต่ากับกระต่ายทำอะไรกันวิ่งกัน กระต่ายไปนอนที่ไหน <laughs> นอนใต้ต้นไม้ แล้วทำอะไรอย่างไรอะไรแบบนี้แหละที่จึงทำให้เต่าชนะได้นะครับ ใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรอะไรประมาณนี้ มันก็จะได้เป็นการอธิบายภาพที่เข้าใจได้ง่าย ใครที่ไม่เคยฟังหรือได้ดูมาก่อนเกี่ยวกับเรื่องของกระต่ายกับเต่าเนี่ย เขาสามารถดูภาพภาพสี่ภาพเนี้ย แล้วเขาจะเข้าใจได้เลยว่าทำไมเต่าจึงชนะ ใช่ไหมอ่านี่แหละคือที่มาของเรื่องของแผนภาพนะครับ ในส่วนต่อมา ในส่วนต่อมา อันนี้ก็เป็นแผนภาพเหมือนกัน เป็นแผนภาพที่แสดงส่วนต่างๆของบ้านกระต่ายแสนสุข อันนี้เขาก็แสดงออกชัดเจน กระต่ายทำรังอยู่ในโพรงใต้ดิน ใช่ไหมครับ เขาเป็นออกการ์ตูนหน่อยเนาะ เรื่องจริงอาจจะไม่มีการสร้างแบบนี้ หรือมีการสร้างก็ไม่รู้ อ่า อันนี้ก็ทำออกเป็นการ์ตูนนิดนึงนะครับ แผนภาพแสดงส่วนต่างๆ อันนี้คือส่วนที่สำคัญที่อธิบายได้อย่างชัดเจนว่าพอลงมาที่โพรงแล้วเนี่ย ไปทางห้องแรกด้านขวามือที่อยู่ด้านบนจะเป็นห้องอาหารนะ ไปห้องที่อยู่ด้านซ้ายจะเป็นห้องนอนนะ อ่ะลงมาอีกชั้นหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นห้องพักผ่อน แล้วก็มีห้องสุขาด้วย แล้วก็มีห้องเก็บอาหารด้วยอะไรประมาณนี้ เป็นการอธิบายส่วนสำคัญต่างๆ ของบ้านกระต่ายแสนสุขนี้ว่าในบ้านเนี้ยมีอะไรอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ ผู้ดูผู้เห็นเนี่ยเขาก็จะเข้าใจได้อย่างง่ายดาย อ่ะต่อมา อันนี้ก็เป็นแผนภาพที่แสดงถึงส่วนประกอบของขนมเค้กนั่นเอง แต่ไม่ได้แสดงในส่วนของเรื่องของวิธีทำนะ อันนั้นก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งว่าวิธีวิธีทำเนี่ยจะเป็นอย่างไร ซึ่งมันอาจจะเป็นเรื่องของภาพอีกแบบหนึ่งที่ไม่ใช่เรื่องของแผนภาพแล้วนะครับ เรายังไปไม่ถึงตรงนั้น เรามาดูเรื่องของแผนภาพก่อนว่าเค้กหนึ่งก้อน เค้กหนึ่งก้อนนั้นมีอะไรบ้างเป็นส่วนผสมที่เราจะทำเค้กขึ้นมาหนึ่งก้อนอะไรประมาณนี้ ก็จะมีถั่ววอลนัทถั่วอัลมอนด์ถั่วอะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วก็มีเรื่องของอะไรเนี่ยสตรอเบอรี่ แป้ง ขนมปัง อะไรต่างๆ นานา อย่างนี้เป็นต้นนะครับ มดนี่ไม่เกี่ยวนะ <laughs> มดคือตัวตัวที่จะเอามาอะไรนะ ช่วยทำให้ภาพมันดูแบบว่า เออ มันเป็นของหวานนะ อะไรประมาณนี้นะครับ อ่า นี่เราก็จะได้ในส่วนของเรื่องของแผนภาพ แสดงส่วนประกอบของขนมเค้กต่างๆแล้วนะครับ อ่า เป็นอย่างไรบ้าง พอเข้าใจแล้วเนาะเรื่องของแผนภาพ แผนภาพเป็นส่วนที่อธิบายนะครับ อธิบายในส่วนของที่เราแบบสงสัยงง ว่าเออเค้กอันนี้ผสมด้วยอะไรบ้าง บ้านกระต่ายนั้นมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็เป็นส่วนอธิบายถึงส่วนต่างๆของนิทานอย่างนี้เป็นต้น อ่า ทีนี้เราพูดถึงเรื่องของการสอบของเราบ้างแล้วนะครับ ที่คุณครูให้เตรียมในส่วนของ เอ่อ แบบฝึกหัดมาใช่ไหม เตรียมของส่วนแบบฝึกหัดมาเนาะนะครับ ทีนี้อ่าหยิบแบบฝึกหัดขึ้นมาก่อนเลยนะครับ แบบฝึกหัดของเรานี้ก็จะมีในส่วนของอ่าหน้า สามสิบเก้า นั่นเองนะครับ คุณครูจะใช้เนื้อหาในหน้า สามสิบเก้า นี้มาทำการสอบนักเรียนนะครับ โดยให้นักเรียนเนี่ยอ่านนิทานตรงนี้ก่อนแล้วไปเขียนแผนภาพประกอบนิทานนะครับ นิทานเรื่องนี้หนอนน้อยย้ายบ้าน เราก็ต้องมาอ่านแล้วว่าเหตุการณ์สำคัญต่างๆในเรื่องนี้นั้นน่ะมีอะไรบ้างนะครับ พอเราจับ keyword จับใจความสำคัญมันได้แล้วเนี่ย เราก็จะมาทำลงในสมุดวาดเขียนโดย โดยนะลูก โดย โดยจะต้องมีการแบ่งออกเป็นทั้งหมด ห้า ช่อง อ่ามองทางด้านขวามือนี้นะ มองทางด้านขวามือนี้นะ เป็นสมุดอ่ะสมมติเป็นสมุดวาดเขียน เราก็ไปวาดห้าช่องเนี้ยลงในสมุดวาดเขียนแล้วก็เขียนภาพ เขียนเป็นแผนภาพมา เริ่มต้นด้วยอ่ะมันจะมีลูกศรด้วยเห็นไหมอย่าลืมนะ การอ่านจากของเราเป็นอย่างไรอย่างเงี้ย ช่องที่หนึ่ง ช่องที่สอง ช่องที่สาม ช่องที่สี่ และช่องที่ห้า อันนี้ครูมีตัวอย่างเป็นคร่าวๆให้แต่ครูไม่วาดให้ดูนะ เพราะมันเป็นอะไรลูก มันสอบ <laughs> มันสอบนั่นเอง ซึ่งไม่สามารถวาดให้ดูได้ อ่ะ ถ้าเป็นอันแรกครูแค่บอกเฉยๆนะ ถ้าเราจะวาดมันก็ต้องไปดูว่ามันตรงกับเนื้อหาที่เราจะเอามาเป็นตัวที่มานำเสนอเป็นแผนภาพอย่างไร เราต้องไปอ่านก่อน อ่า ถ้าภาพแรกเราอ่านแล้ว มันอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับภาพหนอนน้อยอยู่กับแม่ อะไรประมาณนี้ หนอนน้อยมีความสงสัยอะไรประมาณนี้ อยู่กับแม่ ภาพที่สองก็จะเป็นภาพหนอนน้อยไปอยู่ในโพรงกระต่ายแล้ว แล้วเขาไปทำอะไรนั้นต้องไปอ่านดูนะครับ ภาพที่สาม ภาพหนอนน้อย อย่างเช่นภาพหนอนน้อยตะโกนถามลุงพระอาทิตย์ประมาณนี้เขาถามอะไรกัน ไม่จำเป็นจะต้อง ไม่จำเป็นนะลูก ไม่จำเป็นจะต้องเขียนตัวหนังสือลงไปนะ ไม่ต้องเขียนเลยนะ ไม่ต้องเขียนเลยได้ยิ่งดีนะ ส่วนช่องที่สี่นะครับ ก็จะเป็นภาพหนอนน้อยเนี่ยนั่งอยู่บนใบองุ่น เห็นควันรถยนต์และการเผาขยะ เอ เป็นเรื่องอะไรล่ะเนี่ย และสุดท้ายภาพหนอนน้อยพูดว่าจะปฏิบัติภารกิจพิชิตโลกร้อนนั่นเอง อ่า อะไรประมาณนี้ เราเหมือนอ่านนิทานเรื่องนึงเลยนะครับ แล้วก็เอาส่วนสำคัญแต่ละอย่างของนิทานเนี้ยเอามาใส่ลงไปเป็นแผนภาพให้คนดูสามารถเข้าใจได้อย่างง่ายดายเลยนะครับ ในส่วนนี้ผมขอเข้าใจเนาะ ให้นักเรียนนี่คืองานสอบของเราแล้วนะ เราจะเอาหัวข้อในนี้มาทำในสมุดวาดเขียนโดยมีการแบ่งออกเป็นทั้งหมด ห้า ช่องตามในแบบฝึกหัดเลยนะครับ อ่า หวังว่าจะพอเข้าใจกันบ้างแล้วนะครับ แต่ถ้าถ้ามีอะไรสงสัยนะครับ ก็ก็สอบถามคุณครูได้เลยนะนะครับ สอบถามมาที่ไลน์ส่วนตัวเลยก็ได้นะครับ แต่คุณครูคิดว่าครูอธิบายให้นักเรียนพอจะเข้าใจแล้วเนาะสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการเรียนไปด้วย แล้วก็เอาเนื้อหาที่เราเพิ่งเรียนเมื่อกี้แหละมาสอบเลยนะครับ นักเรียนคงน่าจะมีมีความเข้าใจเนาะ ไม่รู้จะเข้าใจไงครูเขียนครูมีรายละเอียดเพิ่มเติมให้เลย <laughs> เป็นเหมือนการเฉลยในตัวทีนี้มาวัดกันเรื่องของฝีมือแล้วแหละ หรือนักเรียนบางคนอาจจะมีความคิดมากกว่าคุณครูก็ได้นะครับ อาจจะเห็นว่าเอ๊ะตรงนี้น่าจะเอามานำเสนอได้ดีกว่า คนดูจะเข้าใจได้มากกว่า อันนี้ก็สามารถทำได้นะ ไม่จำเป็นจะต้องทำเหมือนที่ตัวตัวอย่างคุณครูทำให้ดู คุณครูก็ไม่สามารถที่จะทำเป็นรายละเอียดแบบวาดรูปอะไรลงไปแบบให้เห็นชัดเจน อย่างนี้เลยก็ไม่ได้เพราะว่ามันเป็นเรื่องของการสอบนะครับ ก็อย่าลืมงานสอบนี้มีเวลาให้เรียนทำทั้งหมด หนึ่ง สัปดาห์เต็มเลย แต่ว่าถ้าใครเสร็จก่อน ถ้าใครเสร็จก่อนนะครับ ในกรณีใครเสร็จก่อน เสร็จในวันนั้นเลย อาจจะมีก็ได้ <laughs> เสร็จในวันจันทร์เลยก็มีก็สามารถส่งได้เลยหรือถ้าไม่เสร็จก็สามารถเอากลับไปทำต่อที่บ้านได้นะครับแล้วก็เสร็จเมื่อไหร่เอามาส่งให้คุณครูวันไหนมาออนไซต์ก็ติดมาด้วยเอามาส่งหรือถ้า ไม่อยากติดมากลัวลืมกลัวหายอะไรประมาณนี้ก็ถ่ายรูปแล้วก็ส่งมาใน ไลน์ ส่วนตัวคุณครูก็ได้นะครับหรือในช่องทางอีกช่องทางหนึ่งคือ Google Classroom ก็ได้นะครับ อ่าอันนี้ก็คงจะเป็น รายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของการสอบกลางภาคนะครับในเทอมที่สองของเรานี้นะครับก็ตั้งใจทำกันมาด้วยนะครับ สำหรับเนื้อหาในคลิปนี้ก็คงจบแต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีครับ